เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CGlife นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Freeline skate จากประเทศจีนสำหรับคนงบน้อยนะครับ ราคาผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่เบามากๆเลย งั้นเราไปดูเลยเป็นยังไง โอเคนะครับ นี่คือ Freeline skate จากประเทศจีนสำหรับคนงบน้อยจริงๆ ผมแนะนำตัวนี้เลย นะครับ ตัวนี้ถามว่า มันโอเคไหมนะครับ ก็สำหรับผมใช้อยู่ มันก็โอเคเหมือนกัน ผมลองแล้วก็โอเค งั้นเราไปดูเลยว่าตัว Freeline ข้างในจะเป็นยังไง ไปดูเลย ครับนี่คือ Freeline skate นะครับ จากประเทศจีนที่ผมบอกว่าสำหรับคนงบน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อแบบมาตรฐานนะ บอร์ดตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งนะ แข็งมาก บอกเลยแข็งทีเดียวล้มไม่มีพังแน่นอน ส่วนแผ่นพื้นก็จะเป็นแผ่นที่มีความเหนียวมากสำหรับในการเกาะเท้าอ่ะที่ดีมากเลย ก็สำหรับคนที่อยากซื้อมาลองเล่นผมแนะนำนะ ตัวนี้เลย ราคาไม่สูงมาก แต่ว่าแค่ pre-order นานแค่นั้นประมาณ 20 วันประมาณนั้นเลย ถามว่าโอเคไหมตัวนี้ผมแนะนำนะว่ามันโอเคมาก สำหรับคนที่แบบอยากเล่นอยากลองซื้อมาเล่นดู ผมก็แนะนำว่าตัวเนี้ยมันราคาถูก โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามหรือว่าเข้ามาดูนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกยอดวิวหรือยอดผู้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ